สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปหมากรุก ขั้นเทพ ออนไลน์นะครับ จับคู่มาเจอกับท่าน เนติกนะครับ สองสามหกเก้าเก้า ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขอประทานอภัยนะครับ เพราะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไก่เก้าฟ้าวันนี้ก็มาด้วยม้าโยงขวานะครับ อ่าปะทะกับท่านเน ติกนะครับ ก็ม้าโยงขวาเหมือนกันครับอ่ะ วันนี้ก็เอาใจ บรรดาแฟนๆม้าโยงขวานะครับ ไก่เก้าฟ้าวันนี้ก็มาด้วย โคนผูกเม็ดนะครับอ่าเป็นม้าโยงขวามาตรฐานครับคู่ต่อสู้ เหมือนกันครับ เอาเรือมาสกัดเบี้ย ที่จุดอ่อนของ ม้าโยงขวาครับ ก็ไม่ธรรมดาครับคู่นี้ท่านนี้นะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เปิดด้วยเบี้ยบ่อพางนะครับ แต่วันนี้ไก่เก้าฟ้าอยู่ที่ขุนวังในนะครับ เป็นขุนวังในนะครับ แทงใส่ม้าไปครับนะครับคู่ต่อสู้โดดลงบ่อนะครับ แทงมาเอาแต้มนี้ไหม เขาแทงเม็ดเรา เราก็แทงเม็ดกลับ อ่ะ แทงมาแทงกลับไม่โกงนะครับอลองดูคู่ต่อสู้จะแก้ได้ไหมแก้เป็นหรือเปล่านะครับ ก็ ลองสวนสวนดูนะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงเอ่ยนะครับ คู่ต่อสู้เลือกที่จะกินนะครับอ่ะกินก็กินกันครับ นะครับ เปิดคลองเรือให้สีขาวเรียบร้อยนะครับ ไม่รู้ว่าคิดผิดหรือคิดถูกนะครับ จังหวะนี้ก็กินเข้าไปคู่ต่อสู้กินเม็ดเราเนาะ ทีนี้ก็ มาดูตัวหมากกันก็ ถ้ากินเม็ดไปแล้วก็ตัวเท่ากันนะครับ จังหวะนี้เอาไงเอ่ยครับ ท่านเนติกนะครับ คู่ต่อสู้เลือกที่จะกินนะครับ กินเราก็ใช้ม้ากินขึ้นไปนะครับรุกหนึ่งดอก แล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันครับคู่ต่อสู้ถอยกลับไปนะครับ อยู่ใต้ม้าจังหวะนี้เราค้ำไปก่อนครับ นะครับ งอนยันหลักนะครับ สกัดตา เดินนะครับ ป้องกัน ไม่ให้คนของสีขาวทางด้านปีกขวาไหลมาครับ แต่ปีกซ้ายไหลมาแทนนะครับ โอ้โหไหลมาก็ต้องรีบกลับครับ ถอยกรูดนะครับ กลับอย่างไวนะครับ ในตำแหน่ง ของม้าขวานะครับ คู่ต่อสู้เอาไงต่อครับนะครับ ก็สีขาวก็ได้เปรียบตรงที่ว่าข้อได้เปรียบนะครับ ก็ได้บุกก่อนครับได้บุกก่อน เดินก่อนบุกก่อนนะครับ จังหวะนี้ คู่ต่อสู้ ยกม้ามาเป็นม้าเทียมนะม้าเทียมแบบ แบบไม่ใช่แบบ มาตรฐานนะครับ เป็นม้าเทียมแปลกๆก็ดันโคนขึ้นไปแทนนะครับ เราอย่าไป สนใจใยดีอะไรทั้งสิ้นนะครับก็ ขึ้นไปตามรูปตามเกมนะครับ ในอนาคตนะครับ ต้อง สร้างฐานนะครับทางด้านปีกซ้ายนะครับปีกซ้ายให้ให้ให้คงทนแข็งแรงนะครับ โดยการทิ่มเบี้ยนะครับ จะสู้โยกม้านะครับโยกม้า จะเอาม้าขึ้นมาจับ จับโคนเราใช่ไหม เราก็สร้างความแข็งแกร่งให้ทางด้านปีกซ้ายก่อนนะครับคู่ต่อสู้ปิดศึกเราเอาเรือมาเลยครับไว้ใต้ขุนนะครับ แต้มแบบนี้ก็เป็นแต้มคล้ายๆแต้มเซียนนะครับ <laughs> จำเขามาใช้นะครับไม่ใช่เซียนที่ไหนแล้วครับนะครับ ก็ดิดขุนหลบนะครับ ส่งเรือให้ ได้ support นะครับโคนนะครับ ทีนี้เราก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้โคนสองตัวนะครับ จะว่าต่อไปก็คงหาวิธีหมุนโคนนะครับคนนั้นปีกซ้ายมาใช้งานนะครับคู่ต่อสู้ยกม้ามาก็หมุนครับ หมุนมา ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในตำแหน่งนี้ ก็จังหวะนี้ก็เป็นการชิงไหวชิงพริบหลบเรือครับหลบเรือนะครับ จะมากินสองหนึ่งเราได้ได้อย่างไรนะครับคู่ต่อสู้ก็พยายามครับที่จะ การจะเอาเรือนะครับเอาโคนนะครับเอาม้าออกมาใช้นะครับ จังหวะนี้เรือตัวนี้ของสีขาวออกมาได้ก็แค่ น่าจะจับแค่ม้านะครับจับแค่ม้า เราดันโคนขึ้นไปเลยดีไหม ดันโคนขึ้นไปได้เก็บขุนได้นะครับ จะได้ขุนเข้าป้อมไว้ในที่ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนพ่อสอนไว้นะครับอ่าพ่อสอนไว้อีกแล้วนะครับ ต่อต่อไปนะครับท่านเนติกนะครับ จับม้าจริงๆครับนะครับก็ขึ้นขุนครับขึ้นขุนเก็บเข้าป้อมผูกโคนผูกเบี้ยไว้ให้เรียบร้อยนะครับ คู่ต่อสู้บริมาลำเดียวนะครับกองทัพเรือมาสองกองพันนะครับ เอาไงต่อ ระเบิดเบี้ยขึ้นไปนะครับ ก็กินมาก็กินกลับครับนะครับกินดันขึ้นไปเอาอะไรกินดีเอาบ้ากินดีกว่าครับ เอาโคนกินก็เดี๋ยวโคนมาต่อเราอีก จังหวะนี้เรามีแต้มนะครับถ้าสีขาวเอาโคนมาไล่นะครับ มาไล่ม้าหน้าเบี้ยนะครับ ที่ตำแหน่งชอตำแหน่งชอชิงสี่เนี่ย เราจะเอาม้าสับเม็ดเลยนะเอ้ยสับเบี้ยนะครับ ครับ ก็ม้าแลกเบี้ยไปครับนะประมาณว่าม้าลอยฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ใช้ขุนกินเราก็จะ เปิดลุกนะครับเอาโคนเปิดลุกฉีกไปทางด้านปีกขวาก็เลือกกินได้เลยนะครับขุนต้องหลบนะครับ หรือขุนไม่หลบ นะครับ กินเข้าไปครับ ก็ขอโจมตีก่อนนะครับ ขุนกินมาเราจะอาจจะโคนเปิดลุกไปทางด้านซ้ายก็ได้อ่าไปทางด้านซ้ายขุนลง ขุนลงเอาเรือไปจับม้า จะดีไหม แต่เปิดไปทางด้านขวาดีกว่านะครับ เปิดไปทางด้านขวาเปิดลุกแล้วก็ลุกลุกสองต่อนะครับ ก็ได้ม้าคืนหนึ่งตัวนะครับ ก็มีลูกเล่นให้เล่นนะครับก็อยู่ที่ว่าคู่คู่ต่อสู้เรา จะกินหรือเปล่านะครับคู่ต่อสู้ชะงักไปนะครับในตำแหน่งนี้เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะครับโหม้าลอยฟ้ามาแบบนี้นะครับ ม้าแลกเบี้ยเลยครับ มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆนะครับคู่ต่อสู้ไม่ได้กล่าวไว้นะครับก็เลยต้องคิดก่อนว่า ไก่เก้าฟ้าจะทำยังไงโอ้โหเล่นตัด โคนตัวเก่งแล้วซะงั้นเอาเรือกินขึ้นไปครับผูกม้าเฉยๆนี่เลยนะครับ ก็เท่ากับม้าแลกโคน นะครับ ผมได้ ได้เบี้ยกำไรเบี้ยมาอีกหนึ่งตัวนะครับ คู่ต่อสู้ก็เริ่มเป็นรองแล้วนะครับ เป็นรองเบี้ยหนึ่งตัวครับขยับเรือกลับมานะครับกลับมาป้องกันแนว แนวแนวที่คู่ต่อสู้จะมากดเรานะครับ มากดกินม้าเราต้องซ้อนเรือแล้วล่ะนะครับ เอาเรือมา support อีกหนึ่งตัวนะครับ สร้างความพร้อมนะครับตอนนี้ก็เริ่มพร้อมพร้อมมากแล้วนะครับ ก็มีจังหวะที่จะทำยังไงดี เอาโคนมาไล่ เอาม้ากินโคน กินเรือ เปิด ม้ารุกกิน โคเบี้ยกิน กินตัดเรือหนึ่งลำโคนลงไป เอาม้าจับกินเบี้ยฟรีหงายเบี้ยโอ้ยมีแต้มเล่นเพียบนะครับอ่ะไปครับ นะครับ ตัวเก่งเราก็กำเนิดกุมารครับ กำเนิดกุมารเรียบร้อยนะครับโอ้โหแต้มนี้ก็ถือว่าแสบครับกุมารครับก็ กุมารสามารถลูดสะเดาได้นะครับลูดซ้ายลูดขวานะครับ คู่ต่อสู้เอาม้าไปผูกก็โคนก็จะหายนะครับจังหวะนี้ก็เลย เลือกที่จะใช้ขุนมาผูกนะครับขุนมาผูกก็ไม่ว่ากันครับเราก็ กินเบี้ยทางด้านปีกซ้ายก่อนนะครับก็เป็นต่อสองเบี้ยแล้วนะครับ นะครับ สองเบี้ยหงายหนึ่งตัวด้วยนะครับก็ โดนกดก็ขึ้นขุนครับนะครับเก็บเข้าปั้ม ให้เรียบร้อยนะครับ เสริมโคนขึ้นมาของสีขาวนะครับ ยกม้า ยกม้าไปจับเรือนะครับอาจจะเอาเรือไปจับโคนแล้วเอาม้าไปรุกอะไรประมาณนี้อ้าวคู่ต่อสู้ก็ทนแรงทนแรงเสียดทานไม่ไหวนะครับเป็นรองสองเบี้ยถอดใจนะครับขอยอมแพ้ไปแล้วนะครับในตำแหน่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม หมากรุกไทยไก่ก้าฟ้าทาง YouTube ก็ดีนะครับหรือทาง TikTok ก็ดีก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ